คว้าแชมป์แรก ปังปอนด์ อัครวุฒิพิสูจน์ฝีมือคว้าแชมป์อันดับหนึ่งในรุ่นยาริสวันเมคเรสรางวัลสูงสุด ในชีวิตบนเส้นทางนักแข่งเหมือนได้ปลดล็อก เป็นปีแห่งความสำเร็จสุดๆ บนเส้นทางนักแข่งรถเลยสำหรับปังปอนด์ อัครวุฒินักแข่งสังกัด โตโยต้ากาซูเรซซิ่งสตาร์ทีมล่าสุด ในการแข่งขันรถยนต์โตโยต้าวันเมคเรสรายการโตโยต้ากาซูเรซซิ่งมอเตอร์สปอร์ต 2023 สนามที่ 4 จังหวัดเชียงใหม่ ปังปอนก็พิสูจน์ฝีมือ ให้ประจักษ์หลังขับเคี่ยวกับเหล่านักแข่งในรุ่นไปแบบสุดเดือดก่อนคว้าถ้วยแชมป์อันดับหนึ่งในรุ่นยาริสวันเมคเรสไปได้สำเร็จเป็นโพเดียมรางวัลสูงสุด ในชีวิตของการเป็นนักแข่งรถตลอด 3 ปีของปังปอนไปเรียบร้อยแล้ว โดยปังปอนออกสตาร์ทในหัวแถวของรุ่นยาริสวันเมคเรส โดยมีกลุ่มผู้ตามฝีมือสุดจี๊ดอย่างหนุ่มโรเตอร์ทองเจือไล่บี้ตามหลังและขบวนกลุ่มผู้ตามอีกหลายสิบคันก่อนสปีดทิ้งห่างคันอื่นๆ ขึ้นมาเป็นคู่หน้าดวลฝีมือเบียดกันโค้งแล้วโค้งเล่าก่อนสุดท้ายปังปอนอาศัยฝีมือ และความเก๋ามากกว่าเข้าธงหมากรุกไปก่อนคว้าถ้วยแชมป์อันดับหนึ่งในรุ่นยาริสวันเมคเรสประจำสนามเชียงใหม่ไปครอง โดยหลังจบการแข่งขันปังปอนเผยว่า ผมมีความสุขมากๆครับถ้วยนี้เป็นรางวัลสูงสุด ในชีวิตการเป็นนักแข่งรถของผมแล้วครับเหมือนได้ปลดล็อกให้ตัวเองที่ผ่านมา ตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาสู่เส้นทางการเป็นนักแข่งรถ ผมพูดเสมอว่าอยากทำให้ดีที่สุดปีนี้ตั้งใจเต็มร้อยผลแข่งก็ดีขึ้น เรื่อยๆ จนสนามนี้ผมก็ทำได้คว้าถ้วยแชมป์ของรุ่นมาได้สำเร็จผมขอ ขอบคุณโอกาสจาก บริษัทโตโยต้าและผู้สนับสนุนทุกท่านอาจารย์ที่สอนขับรถแข่งรวม ถึงทีมงานทีมช่างทุกคน และแฟนๆที่ติดตามทุกคนขอบคุณจริงๆครับ ด้านมิย่าทองเจือที่ลงแข่งขันในรุ่นยาริสเอทิฟเลดี้วันเมคเรสจบการแข่งขันสนามนี้ไปด้วยอันดับ 9 สำหรับแฟนๆ ของปังปอนด์ อัครวุฒิและมิย่าทองเจือร่วมส่งพลังใจชม และเชียร์ให้สองนักแข่งดาราสู้กันต่อในสนามสุดท้ายของการแข่งขันโตโยต้าแกโซเรซิ่งมอเตอร์สปอร์ต 2023